สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำกาแฟนะฮะ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้อารมณ์ศิลปิน พุ่งพล่านนะครับ ก็ อยากทำกาแฟ ดูลูกค้าก่อนลูกค้าที่สั่งกาแฟ พี่ต่อนะครับ วันนี้เราก็ จะมาทำกาแฟคือลาเต้ร้อนนะครับ เอากันแบบดิบๆเหมือนเดิม ไม่มีการตัดต่อ video คลิปนี้ใดๆทั้งสิ้น มีคนบอกว่าผมเลียนแบบเชฟหมีหรือเปล่า เชฟหมีต้องใส่แว่นทำข้าวกูทำกาแฟใช่ไหม ว่ากันก่อนอื่นล้างมือเหมือนเดิม ถูกสุกประมาณนิดนึงไม่ใช่กากากไฮโซนิดนึงนะไม่มีการคำว่ากากากันเลย ล้างมือเสร็จก็เช็ดให้เรียบร้อย ลาเต้ร้อนหยิบแก้วกาแฟขึ้นมา warm แก้ว โอเค warm เพื่ออะไรเพื่อให้มันมีการอุ่นแก้วให้เหมือนกับว่าน้ำร้อนแก้วเนี่ยมันชินกัน ใช่ไหม กดกาแฟ หนึ่งช็อต เทมลงไป ขอนิดนึง ได้แล้ว กด น้ำกาแฟที่เรา warm ไว้ ตัดกับกาแฟไปเลย perfect shot สวยงามดึงเป็นเส้นตรงไม่มีการขาดระยะของน้ำกาแฟ ได้แล้ว กาแฟที่เราได้ จากนั้นเตรียม pitcher มา steam นม เราก็ได้ออกเป็นใบไม้แล้วตกแต่งนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม ตามจริงเนี่ยใบไม้เนี่ยควรจะออกมาได้สวยกว่านี้นะ ตื่นเต้นไง รีบด้วย ทำง่ายๆทำให้มันเป็นเรื่องสนุกอย่าไปซีเรียสนะ เติมลงไป นมเนี่ยเติมลงไป อะไรกัน เทอร์โมมิเตอร์ กรีดเข้าไปให้สวยงาม แค่นี้ เดี๋ยวเอาสองกลีบให้เท่ากัน กลีบเท่ากันนะ โอเค ก็ได้นะ จากนั้นนำเสิร์ฟ เลย เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้แล้วกาแฟที่ปรุงจากฝีมือผม ความใส่ใจลงไปในกาแฟ นะครับก็ขอจบคลิปที่2ในวันนี้ครับขอบคุณครับ